โยมขยับออกไปข้างในหน่อยเนาะแดดกับเดียวนี่กับโชคนะโยมขยับไปหน่อยก็คนข้างหน้าเห็นหลายเลย ขอปวดเสื้อหน่อยเนาะ เดี๋ยวเปิดทางให้ทาง พ่อด้วยนะ โตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ ต่อไปขอเชิญพระพระกินครับ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ ชุมนุมเทวดา
เกหาวัตุมหิเก เต ภุมมาจยันตุเดวาจระจระวิสเม ยักขคันธ
ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทานสิริสนิจังพุทธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลัง
เป็นวันที่พวกเรารวมใจกัน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสร้างบารมีให้เกิดขึ้น และเป็นการสวดเพื่อต้านทานทุกโศกโรคภัย ที่ จะบังเกิดขึ้นไม่ให้บังเกิดขึ้น ที่เกิดขึ้นแล้วให้เบาบางลง และหายไป เพราะฉะนั้นในวันนี้จึงถือว่าญาติโยมทั้งหลายได้บำเพ็ญบารมีครบตามหลักสูตรของพระพุทธศาสนา มีการให้ทาน มีการรักษาศีล มีการเจริญภาวนา เจริญบารมี10ประการตามแนวทางที่พระบรมโพธิสัตว์ท่านได้สร้างไว้ มีการมีฐานะบารมี ศีลบารมี ขันติบารมี วิริยะบารมี เมตตาบารมีเป็นต้น ถือว่าเป็นการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่ง อย่างการมาไหว้พระ เราไหว้ในที่เดียวเราก็เห็นเพียงอย่างเดียว แต่ถ้าไปหลายๆที่ก็เปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนความรู้สึก เราก็ได้เห็นสภาพแต่ละวัดแต่ละวัดแตกต่างกันอย่างไร มีการบริหารจัดการอย่างไร จะทำให้เรามีทัศนคติ มีวิสัยทัศน์ที่กว้างขึ้น เมื่อวันนี้บุญเกิดขึ้นแล้ว ที่มีจิตใจของท่านทั้งหลาย ก็ขอให้ที่ท่านทั้งหลายอธิษฐานบุญนี้ปกปักรักษาตัวเอง ตัวของท่านเอง ปกปักรักษาครอบครัว บุคคลอันเป็นที่รัก และทุกคนได้รับความร่มเย็นเป็นสุข คือมีความสุขกายสุขใจ เจริญด้วยอายุ วรรณะสุขะพละอันเป็นยอดแห่งความสุขทั้งหลาย และขอให้พวกเราทั้งหลายได้นึกถึง องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ขอให้พลังแห่งบุญ พลังแห่งบารมีทั้งหลายถวายเป็นพระพร ให้แก่องค์สมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมวงศานุวงศ์ ขอให้สถาบันหลักของประเทศชาติ จงอยู่ยั่งยืนนานเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของประชาชนชาวไทยสืบไป ขอให้ประเทศชาติบ้านเมืองของเราจงอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข ปราศจากภัยพิบัติทั้งหลาย ขอให้ประชาชนชาวไทยไปตั้งแต่เช้านี้มาจนถึงบัดนี้
โรวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสมิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง พลังอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโก
ตามเลยโอเคพอดีเลย ไอ้มือสอกครับไอ้มือสอก
โอเคสวยมากภาพสวย โอ้สวยมาก
โอเค